จากภาพกราฟราคาทองราย 1 ชั่วโมงนะครับผมขณะนี้เวลา 22:23 นาทีนะครับราคาได้ลงมาทดสอบบริเวณแนวรับสำคัญที่เราให้ไว้เมื่อช่วง 18 นาฬิกานะครับผมที่ 1,338 ถึง 1,337 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ราคาทองหลุดแนวรับแรกลงมานะครับผมหรือ breakout นะครับบริเวณที่ 1,355 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่ให้ไว้ก่อนหน้านะครับแน่นอนครับโดยปกติเขามักจะมีการทำ new low ใหม่นะครับหรือจุดต่ำสุดใหม่นะครับแล้วก็แน่นอนครับขณะนี้ก็มาถึงจุดต่ำสุดเป้าหมายแรกที่เราให้ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ โดยหากขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นครับเป็นภาพกราฟราคาทองราย 4 ชั่วโมงนะครับจะเห็นว่ายังมีเป้าหมายใหญ่อยู่ครับอยู่บริเวณเส้นสีดำด้านล่างนะครับหรือเส้นแนวโน้มค่าเฉลี่ยที่ 200 วันนะครับผมซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นครับหากราคาทองยังมีการย่อตัวลงต่อครับเป้าหมายถัดไปน่าจะเป็นบริเวณที่ 1,330 นะครับและถ้าหลุดลงมามากกว่านั้นก็คือ 1,320 บวกลบนะครับ โดยมีปัจจัยสนับสนุนภาพใหญ่เลยนะครับเป็นภาพกราฟราคาทอง daily นะครับผมจะเห็นว่ามีสัญญาณ bearish divergence นะครับโดยมองจากกราฟราคาครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นไปก่อนหน้านะครับและสัญญาณ indicator นะครับโดยเฉพาะ stochastic แล้วก็ RSI ที่มีการปรับตัวลดลงมานะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับนั่นเป็นตัวบ่งชี้ครับหรือบ่งชี้หรือบอกสัญญาณระยะยาวว่าราคาทองกำลังมีการย่อตัวลงนะครับแน่นอนครับเป้าหมายที่ให้เบื้องต้นไว้ก่อนหน้าปลอดภัยดีกว่าครับ